รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนธันวาคม 2567 นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีกันเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็อยากจะรอคอยความสำเร็จของปีใหม่อยากให้เกิดสิริมงคลถือเอาปีใหม่ 2568 นี้เป็นช่วงเวลาที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆกันอาจารย์ก็ได้ทำคลิปดวงประจำปี 2568 ไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็รีบเข้าไปดูที่ช่องนะเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่เลยทีเดียวเนื่องจากปี 2568 เนี่ยจะเป็นปีที่มีดาวใหญ่ถึง 3 ดวงมีการย้ายราศีนะส่งผลต่อดวงชะตาครั้งใหญ่เลยนะครับในรอบ 12 ปีในรอบ 30 ปีจะส่งผลดีให้ทุกดวงชะตาเลยและในเดือนธันวาคมนี้นะครับดาวเนี่ยมีการขยับปรับเปลี่ยนใน 2 จังหวะนะครับก็คือจังหวะต้นเดือนและจังหวะกลางเดือนฉะนั้นใครที่อยากจะทำอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะมีช่วงเวลา 2 ช่วงนะครับก็คือช่วงต้นเดือนให้รีบทำช่วงกลางเดือนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับโดยช่วงต้นเดือนนะครับดาวที่มีการขยับปรับเปลี่ยนก็คือดาวเกตดาวพุธและดาวศุกร์นะครับและช่วงกลางเดือนก็จะเป็นดาวอาทิตย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์เป็นแรงกระตุ้นต่างๆนะครับจะมีการย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมและวันถัดมานะครับในวันที่ 5 ธันวาคมเนี่ยมีดาวพุธและดาวศุกร์มีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับโดยดาวพุธเนี่ยก็เป็นตัวแทนของการสื่อสารของการเจรจาการค้าต่างๆใครที่กำลังรอคอยการเจรจาอยู่การเซ็นสัญญาการค้าต่างๆนะครับถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีมากเนื่องจากดาวพุธเนี่ยจะเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังหลังจากที่เดินถอยหลังอ่อนกำลังมาสักพักหนึ่งนะครับและดาวศุกร์นะครับก็เป็นตัวแทนของการเงินความสุขโชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆนะจะมีการย้ายราศีเสิร์ชเดินหน้าแบบมีกำลังมากเลยและในเดือนนี้จะย้ายถึง2ราศีเลยก็คือครั้งแรกวันที่5ธันวาและครั้งที่2วันที่30ธันวาซึ่งถ้าดาวตัวแทนของการเงินความสุขมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับถือว่าโดดเด่นมากๆเลยและใครอยากจะเสริมดวงนะครับในเรื่องโชคลาภการเงินให้เป็นสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้เป็นมงคลตลอดปี 2568 นะครับอาจารย์จะมีพิธีผูกดวงลงอักขระยันต์ณวิเศษหนุนดวงนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยจะทำพิธีในวันที่ 14 และ 15 ธันวาคมนี้นะใครที่อยากมีความสิริมงคลส่งเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภด้านการเงินตลอดปี 2568 ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีผูกดวงชะตาด้วยอักขระยันต์ณวิเศษหนุนดวง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 ให้รุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนาตลอดทั้งปี บรรจุดวงชะตาในมหาฤกษ์มงคล วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือนหนึ่ง ได้เกณฑ์หนุนดวงชะตานรอุดมเกณฑ์ ส่งเสริมความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จทางการเงิน โชคลาภโภคทรัพย์ เพื่อหนุนดวงชะตาตลอดปี 2568 ด้วยพลังอำนาจมหัศจรรย์ แรงครู กำลังครู อุปถัมภ์ค้ำชู สวดอธิษฐานจิต บรรจุดวงชะตา สองฤกษ์พิธี ในคืนวันที่ 14 ธันวาคม และรุ่งเช้าวันที่ 15 ธันวาคม 2567 ท่านสามารถรับแผ่นดวงชะตา ณ มหาอุดหนุนดวงโภคทรัพย์ ไว้สวดหนุนดวงชะตาและนำไปร่วมพิธี หล่อองค์พระพุทธรูปในโอกาสต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
และเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดปี 2568 นะครับ อาจารย์แจกหนังสือสวดมนต์นะ เล่มนี้เป็นสวดสืบชะตาใหญ่ เป็นบทสวดมนต์ที่เทวดาในแสนโกฏจักรวาลชอบกันมากนะ แล้วก็มีรูปภาพบรมครูหลวงปู่โลกอุดรแจกไปด้วยนะครับ ฉะนั้นใครที่มีความทุกข์ใจ มีโรคภัยไข้เจ็บ มีโรคร้ายนะ ให้สวดเจริญพุทธมนต์เล่มนี้นะครับ อาจารย์แจกฟรี ใครสนใจก็ติดต่อขอรับได้นะ อาจารย์ก็ขอใช้โอกาสตรงนี้นะครับอวยพรปีใหม่ 2568 ที่กำลังจะมาถึงนะ ขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปอยู่นะครับ มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งการงาน การเงิน โชคลาภโภคทรัพย์ต่างๆ ขอให้สำเร็จสมปรารถนากันทุกท่านนะครับ ลัคนากุมธันวาคม 2567 นะครับ ชาวลัคนากุมเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวราหู ตอนนี้ดาวราหูก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ส่งผลให้ชาวลัคนากุมเนี่ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความต้องการหาเงิน อิทธิพลของดาวหลายดวงในเดือนนี้จะส่งผลดีให้ชาวลัคนากุมเนี่ยได้ชื่นใจกันส่งท้ายปีเลยทีเดียว 4 ธันวาคมนะครับ ดาวเกตย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะก็หมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิต และดาวเกตก็หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ เมื่อดาวเกตย้ายแล้วเนี่ยครับก็จะส่งผลในเรื่องของบุญกุศล หนุนนำชีวิต ใครที่สร้างสะสมบุญบารมีมาเพียงพอแล้วเนี่ยนะครับ จะส่งผลดีเลย บุญกุศลจะหนุนนำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดความสำเร็จสมปรารถนานะ 5 ธันวาคม ดาวพุธเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับหลังจากที่เดินถอยหลังอ่อนกำลังมาประมาณ3 สัปดาห์ ดาวพุธเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นการทำงานการสื่อสารการเจรจานะตรงนี้พอดาวพุธเดินหน้าเต็มกำลังก็จะเกิดการเริ่มต้นเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดการทำงานส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนไปในทิศทางใหม่นะครับและในวันเดียวกันนี้นะครับ5 ธันวาเนี่ยดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของการเงินจะโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะเข้าสู่เรือนวินาศนะครับการย้ายครั้งนี้จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการตัดสินใจ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน บางคนเปลี่ยนงานบางคนตัดสินใจอะไรบางอย่างนะดาวศุกร์เนี่ยเมื่อย้ายแล้วยังได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกด้วยนะครับจะส่งผลดีคือการตัดสินใจนี้จะนำพาสู่ความสำเร็จความถูกต้องนะ
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว
16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสนะครับแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเมื่อย้ายแล้วได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นถึงเทวีโชคด้วยและเป็นดาวต้นกำเนิดชีวิตพอย้ายไปก็จะส่งพลังชาร์จให้กับดาวดวงอื่นอีกนะครับต้นกำเนิดของชีวิตแล้วเข้าสู่เรือนลาภะนั่นหมายถึงจะเกิดโอกาสดีๆตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะมีโอกาสดีๆหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามาช่วยเหลือนะได้รับความสำเร็จได้รับข่าวดีนะใครอยากจะทำอะไรก็ให้ตัดสินใจหลังกลางเดือนเนี่ยนะครับแล้วก็เวลาจะตัดสินใจอะไรปรึกษาคู่ครองปรึกษาหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาอย่างนี้นะจะนำพาความสำเร็จสมปรารถนามาให้นะครับ30 ธันวาคมดาวศุกร์โคจรเสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วมาทับลัคนาเลยแล้วดาวศุกร์เป็นตัวแทนการเงินเป็นตัวแทนของความสุขพอมาทับลัคนาโอ้โหจะส่งผลดีมากเลยนะหน้าที่การงานที่เราตัดสินใจแล้วที่เราขับเคลื่อนเดินหน้าในเดือนนี้จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมดีมีความสบายอกสบายใจงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะตัดสินใจถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับ เลขมงคลประจำเดือน 65879 ฤกษ์มงคลประจำเดือนนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะฤกษ์มงคลไม่ว่าเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สู่ขอฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานต่างๆเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมคลิปของอาจารย์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วไปกดปุ่มกระดิ่งนะครับติดตามเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปอะไรเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนให้เรารู้ได้ทันทีใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีกลุ่ม Open Chat เป็นลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปกดที่ลิงก์กลุ่ม Open Chat แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้อาจารย์มีไลฟ์สดนะครับทุกวันทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับเข้ามาสนทนากันมาพูดคุยกันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติต่างๆสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วอาจารย์ก็จะนำสวดมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่เลยเป็นพุทธมนต์ที่พระเจ้าตรัสสอนแล้วก็นำขอขมากรรมขอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนำอธิษฐานจิตเบิกบุญให้มาช่วยเราด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามพูดคุยกันได้นะครับ